ครับ ถึงเวลาที่เราต้องไป ขับรถเล่น ในเมือง มุกดาหารนะครับ บรรยากาศตอนกลางคืนของ โรงแรม โอเคครับเมื่อกี้ตอนเมื่อ กลางวันตอนที่ขับมานะครับ ผมเห็นตลาดตอนกลางคืน อยู่นะครับชื่อตลาดอะไรนะ ตลาดอะไรนะ
ตลาดไนท์บ็อก
ตลาดไนท์บ็อกครับ จะลองไปดูว่าเป็นยังไง ถ้า work ก็จะนั่งกินข้าวอยู่นั่นแหละครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยรู้เส้นทางในจังหวัดมุกดาหารสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ รู้สึกว่าเส้นนี้มีแต่ บ้านหลังสวยๆนะครับแล้วก็มี โรงแรม มีรีสอร์ทเยอะแยะเลยครับ สาดไฟสูงใส่ ขับรถไม่ดูได้ยังไง <laughs> ขอบ่นหน่อยเถอะ เส้นไหนวะ เส้นเมื่อกี้ป่ะ <coughs> พอดีจำทางออกไม่ได้ครับ ไม่รู้ล่ะเห็นซ้ายก็จะเลี้ยวเลย มีแต่บ้านหลังที่สวยครับ น่าจะเลยแล้วเดี๋ยวผมหาทางเลี้ยวก่อน เลยยังอ่ะ เดี๋ยวขับไปดูก่อนกัน นี่เปล่า นี่ป่ะ ถึงแล้วครับ ตลาดไนท์บ็อก หาที่จอดรถก่อน เขาน่าจะจอดได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยว่า บรรยากาศในตลาดไนท์บ็อกจะเป็นยังไงครับ เราไปชมกันเลย
20 minutes later.
ครับผมหลังจากที่เราได้ไปกินข้าวที่ตลาดไนท์บ็อกเสร็จแล้วนะครับ รู้สึกว่าวันนี้เพลียเหลือเกิน จะกลับไปนอนก่อนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ว่า จะมีโปรแกรมไปที่ไหน นะครับ เดี๋ยวขอตัวขับรถกลับที่พักก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปทัวร์ บริเวณรอบๆของโรงแรมนะครับ วันนี้ผมได้พาหนะคู่ใจใหม่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานชมทิวทัศน์ ริมแม่น้ำโขงกันครับ Let's go โอเคครับ ไปกันเลย <coughs> สายแล้วครับเริ่มมีแดดแล้ว แต่ว่าไม่ใช่เป็น ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับผมเลยนะครับ เป็นยังไงครับบริเวณโรงแรม ที่ผมพามาเมื่อคืนนี้ ตอนนี้เรามาดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ ว่าเป็นยังไงโอ้โห อันนี้คือแม่น้ำโขงนะครับ ตอนนี้แห้ง น้ำน่าจะไม่ค่อยมีเลยครับ โอ้เสียงเบรก โหยหวนมาก โอเคครับเราไปปั่นจักรยานชมวิวกันก่อน <laughs> เสียงเบรก ปรากฏการณ์แม่น้ำโขงเป็นสีเหมือนทะเลนะครับ ก็คือน้ำมันแห้งเกินไปอะครับ แล้วก็ มันตกตะกอน น้ำมันไม่หมุนเวียนนะครับแบบนี้นี่ ดูครับดูหาด เห็นดินเลยครับ เห็นหาดเลยครับตรงกลางแม่น้ำโขงเห็นไหมครับท่านผู้ชม คุณแฟนไม่รอเลยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นรีสอร์ทนี่นะครับ อยากมีที่ริมแม่น้ำโขงจังเลย บ้านหลังนี้สวยมากครับท่านผู้ชม เป็นบ้านหรือเป็นรีสอร์ทก็ไม่รู้ ครับ ฝั่งทางนู้นจะเป็น น่าจะเป็นสปป.ลาวนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านของเรา ดูอย่างนี้เหมือนทะเลเลยครับท่านผู้ชม วันนี้เราเปลี่ยนแนวนะครับ จากขับ CBR 650R วันนี้เรามาขับจักรยานนะครับ ออกกำลังกายกันหน่อยครับ รู้สึกว่าตอนนี้ <laughs> อาการหอบเริ่มมาแล้วครับ เหนื่อย ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมานานแล้วครับ ดูครับท่านผู้ชม ดูอย่างนี้ผมก็นึกว่าเป็นทะเลนะ ดูสิ เหมือนทะเลเลยครับ อันนี้คือ น่าจะเป็นที่พัก โอ้โห บ้านหลังนี้ครับ ท่านผู้ชม สวยงามมาก ไปไหน โอเคครับ น่าจะทัวร์เสร็จแล้ว ข้างหน้าก็น่าจะเป็นวัด เดี๋ยวเราปั่น ไปอีกฝั่งนะครับ โอเคครับ เราปั่นกลับ ที่พักกันก่อน เดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศที่พักตอนกลางวันนะครับ พอดีเมื่อคืน มันมืดเกินไปครับ จะไม่เห็นรายละเอียดสักเท่าไหร่ แต่ผมชอบมากเลยนะครับ ที่พักที่ติดแม่น้ำหรือติดทะเลฮะ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบน้ำมาก อันนี้น่าจะเป็น ที่พักนะครับ เป็นพูลวิลล่า ถ้าให้เลือกระหว่างไปภูเขา กับไปทะเลผมเลือกไปทะเลนะครับ แต่ถ้า ขับรถไป ผมไปได้ทุกที่ครับ นู่นครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม สะพานมิตรภาพครับ แบบ ถ้าผมไม่รู้นะว่านี่เป็นแม่น้ำโขงนะผมก็คิดว่าเป็นทะเลนะ เอาจริงๆ อยู่อีสานมีทะเลด้วยครับ <laughs> วิวแบบ ได้ใจผมจริงอะทริปหน้าต้องมากับแก๊ง ในสมาชิกบิ๊กไบค์ผมแล้วล่ะ เดี๋ยวไปวางยาก่อน ถึงแล้วครับ ที่พัก ปั่นแค่นี้เหนื่อยครับ ถึงก็หอบ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อน ครับผมก็จบไปอีกวันนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปเซอร์ไพรส์แฟน EP 2 นะครับ ก็ คลิปหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปไหนนั้นโปรด รับชมตอนต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ